ลุกขนลุกขนพองเลยทีเดียว
ค่ะ อ่ะ
การแสดงของคณะแรกกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา
ใครอยากได้ก่อน อืมเงียบไปเสด็จ
เอาเอานิติอยากจะแสดงก่อน ได้ค่ะดิฉันจัดให้ค่ะ
ค่ะเป็นคณะนิติศาสตร์ค่ะ
กับการแสดง ค่ะ กับการแสดงในชื่อชุดสืบสานความเป็นสืบสานความภูมิใจวัฒนธรรมชายแดนใต้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ให้ขอบคุณค่ะ